แต่มันกลั้นบ่อยู่แล้วใจเก็บมันไว้บ่ไหว แล้วเด้อใจหังมันพังเพเจ็บก็พอถึกเท นี่บ่นอเขาว่าแต่มันกลั้นบ่อยู่แล้วน้ำตาน้ำใสใสมันไหลอาบหน้า เจ็บจนว่าซาแตกมุนเป็นคุยคือสิมุนอุยปุย หักแน่นอใจเอ่ย
สวัสดีครับสบายดีครับพี่น้องทั้งสองฝั่งไทยลาวครับผมเบาเอทีมงานบ้านนาครับ วันนี้ครับเบาเออยู่ที่จังหวัดกาฬสินธุ์ครับพี่น้องครับ ว่าสิมากินลาบเป็ดของไอ้วุฒิว่าสั่นโอ้ยเพิ่นมาเปิดร้านนะครับกันเลยเห็นพอดีนะครับ โอ้นี่ครับพี่วุธ กาฬสินธุ์ สวัสดีครับไอ้วุฒิครับ <laughs> สวัสดีครับ
ดีครับ
โอ้มาพอตัวจริงเสียงจริงครับพี่น้องครับ
ครับ
พอตั้งแต่อยู่ใน YouTube นะครับรูปรอด้วยครับ ตะกี้เห็นเบิ่งในช่องไอ้จันนี่เนาะเบิ่งติดตามตลอดครับ
ครับ
เจ้าของผลงานเพลงวาสนาแล้วก็เพลงกันบอยูเนาะล่าสุดนะครับเนาะ มวนซืนครับไอ้วุฒินี่เป็นคนกาฬสินธุ์ได้ป่ะครับไอ้วุฒิครับ
กาฬสินธุ์
กาฬสินธุ์เลยอ่ะบ้านอยู่ไสครับบ้านนี้ครับบ้านไอ้วุฒินะ
ว่า อำเภอเมืองครับบ้าน
อำเภอเมือง
เตาไหไฟทองครับ
ครับ
ตำบลเกิด
อันมองเปิดร้านแม่นบ้านเฮาบ่ หรือว่า
บ้าน แม่บ้านเอื้อยครับ
บ้านพี่น้อง
บ้านแม่
บ้านแม่นะครับเนาะนี่ครับพี่น้องครับมาเจอตัวจริงเสียงจริงบ่เอก็เคยเห็นตั้งแต่ไอ้วุฒิ ใน YouTube นะครับติดตามอยู่ช่องไอ้จอนนี่นะครับติดตามมาตลอดแต่ว่ามื้อนี้มีโอกาสบ่เอกลับจากร้อยเอ็ดที่พี่น้องติดตามเบิ่งนะครับกลับจากอาจารย์ซิกันโซก็เลยมีโอกาสได้ผ่านมาทางกาฬสินธุ์ก็เลยได้ถือโอกาสเลยมาหานักร้องศิลปินดังนะครับที่ว่า ชื่อเสียงในระดับหนึ่งนะครับ พี่น้องครับโอ้นี่เอามีเสียพร้อม
ก็เพิ่งมาแต่สกลครับเพิ่ง
ไปงานไอเสียงเพียวบ่ครับ
งาน ครับ
โอ้
แล้วก็ยังบ่ทันได้ขายครับว่า
ผมก็ติดตาม
ขายมื้ออื่นครับลาบเป็ด
ลาเป็ดขายมืออื่นนะครับเนาะ
ครับ ผู้ใดผ่านมาทางนี้ก็ แวะมาเล่นได้นะครับทาง
แวะมาเล่นเนาะ
บ้านเตาไหไฟทองนะครับอำเภอเมืองนะครับ
ครับ
ใกล้ๆในเมืองนะ ก็
ครับ
มีเสื้อก็เพิ่ง ส่งมานะครับ
อันนี้เฮ็ดใหม่บ่ครับไอ้วุฒิครับ
ครับผม
พี่น้องครับเบิ่งเสียเอาพี่น้องผู้ใดสนใจก็สั่งนำไอ้วุฒิใส่เบิ่งเดียวครับ แกได้อยู่บ่ครับนี่ของแฟนคลับเพิ่นสั่ง ว่าสิมากินลาบเป็ดมา ซื้อเป็ดไปให้อุดรโอ้อันนี้นะครับพี่น้องครับเพลงวาสนานะครับที่พี่น้องคุณนาคุณตาในช่องของไอ้จอนนี่นะครับเนาะ อันนี้ก็เป็นโลโก้ของเพิ่นนะครับสวยงามครับ
ต่อได้นะ
ในราคาเท่าไหร่ครับ
300
300ครับ เอามาขายบ่ครับเนี่ยครับ
ครับผม
ผมเอาตัวนึงได้ป่ะครับ
ครับ
อ่ะ
<laughs> กระทั่งเบอร์โทรนะครับ 098
098ครับ
2206
2206
030ทางเฟซวุธ กาฬสินธุ์
วุธ กาฬสินธุ์ผมเป็นเพื่อนในเฟซกับไอ้วุฒิอยู่เด้ครับ
อ๋อครับ
แต่ว่าไอ้วุฒิจื่อบ่ได้ดอก
อ๋อ
นะครับอ่ะพี่น้องครับก็ได้มีโอกาสมาฮอดผมเอาตัวหนึง
ครับขอบคุณครับ
เอาตัวหนึงเลยหรือว่ามีคนสั่งแล้ว มีคนสั่งแล้วไปครับพอจะเหลือให้บ่ครับหรือ
ก็ได้ครับได้ครับ
สีดำได้บ่ครับมีสีดำไหมครับ
เดี๋ยวค่อย
อัน
สีดำกับน้ำเงิน
สีดำผมขอสีดำผมเอาสีดำตัวหนึงอ่ะนะครับเดี๋ยวอุดหนุนไอ้วุฒิพร้อม
ก็ ฝากผลงานนำนะครับ
ครับ
ผลงานเพลง วาสนานะครับแล้วก็
วาสนา
ตายพร้อมหัวใจ
ครับ
กันบ่อยู่นะครับแล้ว
กันบ่อยู่
ผู้ใดมีงานเล็กงานน้อยก็ติดต่อได้ครับ
ติดต่อได้เนาะ
เป็นกันเอง
ในราคากันเองนะครับ
ครับ ครับ <laughs>
<laughs> ไอ้วุฒิ
ลาบเป็ดก็แวะมากินได้
ครับพี่น้องหลายคนกับผมก็ไปอ่านตามคอมเมนต์ไอ้วุฒิเพิ่นสิเว้าบ่ค่อยเก่งเนาะไอ้วุฒิเนาะแต่ว่าคันได้ร้องเพลงนี่บู๊ยนะครับแตกต่างกันครับระหว่างเสียงในการเว้ากับเสียงในการร้องเพลงนี่แตกต่างกันนะครับเท่าที่ผมติดตามมาตลอดนะครับตั้งแต่มื้อแรกนะครับผมก็เป็นแฟนคลับของไอ้จอนนี่อยู่แล้ว ตั้งแต่มื้อแรกที่ไอ้วุฒิหิ้วกีตาร์ไปดีดกีตาร์ร้องเพลง ให้จอนนี่ฟัง เพลงใดความรู้สึกแรกคือได้ไปฮอดพุ่น ในความคิดของไอ้วุฒิ เป็นใด
ก็
ครั้งแรกที่ได้เข้าไปหาจอนนี่
ว่าสิกลับบ้านล่ะครับ
ครับ
กลับว่าสิกลับมาหาแม่น่ะ ก็ มีปัญหานิดหนึ่งครับ <laughs> ก็เลยว่า เพิ่นมีค่ายเพลงจั่งซี้เราก็อยาก
ครับ
มีเพลงจั่งซี้ครับ
ครับ
ก็เลยลองเข้าไปเบิ่ง เพิ่นก็ ไปร้องให้เพิ่นฟังแล้วก็ เพิ่นก็ โทรให้ไปหาครับ
ที่แรกก็หายไปพักหนึ่งอยู่เด้หายไปพักหนึ่งแล้วผมติดตามเพจเพิ่นนะเพิ่นกับประกาศหาอยู่ได้ช่วงหนึ่ง
FC ก็ให้ประกาศหา
ครับ
ครับเลยได้ไป
ได้กลับไป
เพลงครับ
บัดนี้ไอ้วุฒิคือยังอยู่ในสังกัดของไอ้จอนนี่คือเก่านะครับเนาะ
ครับผมก็ไป
นะครับ
มีเพลงก็ไป
มีงานก็ไป
ช่วยเพิ่นครับ
เดี๋ยวนี้งานหลายบ่ครับไอ้วุฒิครับ
ก็
งานของเขาครับ
เรื่อยๆครับก็ยังบ่นั่นปานใดครับ <laughs> ครับ
เรื่อยๆมีเข้ามา ยังบ่แน่นปานใดเนาะครับเนาะ พี่น้องครับผู้ใด
ก็ฝากไว้นำครับ
นะครับ มีงานเล็กงานน้อยนะครับ เอาศิลปินผู้นี้นะครับ ไปซอยการซอยงานเด้อนะครับ เอาไปลองเพลงนะครับลำได้บ่ไอ้วุฒินี่ใส่สไตล์หมอลำหรือสไตล์เพื่อชีวิต
ก็ ที่ออก เพื่อชีวิต
แนวเพื่อชีวิตนะครับเนาะ
บ่รู้ มันก็
เอา
ได้นิดหน่อยครับนิดหน่อยครับ
ได้นิดหน่อยนะครับในราคากันเองพี่น้องก็ติดต่อเขาหา
ครับ
ในห้างใหญ่เพิ่นนะครับไอ้จอนนี่นะครับเนาะ
ก็
หรือว่าติดต่อตรงได้ป่ะครับ
ครับได้ครับ
ติดต่อตรงได้ที่เบอร์โทรศัพท์ได้ครับไอ้บุญ
งั้น
เบอร์โทรศัพท์
098
098 ครับพี่น้องครับ
2206030
22206 030 ครับ เดี๋ยวบอยสิเอาลิงก์ด้านล่างให้
ทาง เฟซบุ๊กกาฬสินธุ์ครับ
Facebook วุธ กาฬสินธุ์โอ้นะครับ ดีใจครับดีใจนะครับ ผมเชื่อว่า
แล้วทางไทยก็ได้ติดต่อทางไทย
ครับ ผมเชื่อว่าพี่น้องที่ติดตามผมคือกัน คงจะรู้จักไอ้วุธ กาฬสินธุ์เป็นอย่างดีนะครับ พี่น้องที่ติดตามทีมงานบ้านนา นะครับ คงสิติดตาม นะครับวุธ กาฬสินธุ์อยู่ทางช่องไอ้จอนนี่มือปราบคือกันนะครับถือว่าเป็นศิลปินที่มีชื่อเสียงนะครับ อีกท่านหนึ่งเนาะเดี๋ยวบอยเอสิขอซื้อเสียเลยหรือได้ซื้อได้ยนต์มาครับ
ฝากช่องบ้านนา
ครับช่องทีมงานบ้านนา
ฝากช่องบ้านนานะครับ
ครับผม
ผมก็ ช่องวุธ กาฬสินธุ์
ช่องไอ้วุฒิผมกระเบิงอยู่
ฝาก
ช่องวุฒิกาฬสินธุ์ผู้ใดถ่ายคลิปให้
ครับ ที่ครับ
บ่ครับ
ที่ครับ
ผ่านเรียบพี่น้องกะเข้าไปติดตามช่องวุธ กาฬสินธุ์นะครับโอ้ดีใจหลายนะครับ อันนี้คือซื้อได้หรือเพิ่นสั่ง
ก็สร้างครับแต่มันก็
มันเหลือให้ผมบ่ครับ
ได้
ถ้าเหลือผมสิเอาตัวหนึ่ง เอาสีดำครับ
ครับ
พี่น้องครับเดี๋ยวสิเอาเสียไอ้วุฒิมาใส่เราสิใส่เสียไอ้วุฒิเลยครับพี่น้องครับอ่ะ นะครับ หลังจากที่ได้เอาเสียของไอ้วุธ กาฬสินธุ์นะครับกะเปลี่ยนร่างเรียบร้อยนะครับอุดหนุนเสียพร้อมโอ้สวยงามครับเป็นแฟนคลับ FC นะครับพี่น้องครับมันนี่ก็โอ้ถือว่าเป็นโอกาสดีนะครับ ได้มาเจอนึกว่าร้านมาเปิดแล้วบ้านสิได้เจอ ผมชี้ไก่ไปแล้วเลี้ยวเห็นหลังเอ้าสงคือแท้ก็ได้งงกลับขึ้นมานะครับ พี่น้องครับก็ให้กำลังใจไอ้วุธ กาฬสินธุ์นำในผลงานเพลงวาสนาอยากฟังสดๆได้ป่ะครับไอ้วุฒิครับอ่ะสดๆในพี่ให้น้องเขาฟังนะ
วาสนาบ่นำบุญกรรมบ่ให้สองใจเฮาเคียงคู่กัน ปานถือกฎสวรรค์เพิ่นเขียนเอาไว้ ให้สร้างให้ฮักเฮาสองให้อ้ายกับน้องต้องห่างกันไกล ชาตินี้อ้ายพอเข้าใจ ชาติหน้าขอให้น้องกับอ้าย ได้ครองฮักกันฮอดมื้อตายเด้อลา
เออนะครับพี่น้องครับ <laughs> มวนๆนะครับจากไอ้วุธ กาฬสินธุ์นะครับเราเอกถือโอกาสนี้ก็มาเยี่ยมยามถามข่าวนะครับกับรบกวนไอ้วุฒินะครับกับพี่น้องก็อย่าลืมนะครับ
ยินดี
อย่าลืมเข้าไปให้กำลังใจนะครับ พี่น้องไอ้น้องทีมงานนะครับ YouTube Land ดินแดนไอ้น้องสองฝั่งโขงแล้วก็ไปให้กำลังใจไอ้วุธ กาฬสินธุ์นำเด้อนะครับ ช่องวุธ กาฬสินธุ์นะครับ ผมเชื่อว่าพี่น้องหลายคนนะครับ จะรู้จักนะครับ รู้จักคำว่าวุธ กาฬสินธ์รู้จักไอ้ วุธ กาฬสินธ์แล้วนะครับจังใดก็ตามสร้างแต่ว่าตอนนี้ไอ้วุฒิก็มีช่อง YouTube เป็นของเจ้าของพร้อมนะครับ ช่องวุธ กาฬสินธ์นะครับ พี่น้องครับ สุดท้ายนะครับ เพลงมันม่วนนะครับ เพลงสุดท้ายล่าสุดก็คือเพลงกั้นบ่อยู่นะครับ ซึ่งเป็นเพลงที่ซึ้งกินใจนะครับ เดี๋ยวสิให้ไอ้วุฒิลองสดๆฝากพี่ตอนน้องก่อน
ตอนนี้ก็กำลัง เฮ็ดเพลงนำนะครับ
มีเพลงใหม่บ่ครับ
ว่าจะเอาลงช่องนะครับแต่ว่า
ลงช่องเจ้าของ
มันก็ยัง ขาดนิดนึงครับยังครับ
ยังบ่ทันได้ลงตัว แต่ว่าเตรียมแล้ว
ครับ
แต่งเรียบร้อยแล้ว จากปลายปากกาของไผครับ
ก็มี เพลงผมแล้วก็เพลงอาจารย์พ่อนำนะครับก็ช่วยกันครับ
ครับอาจารย์ครับ ซอยกัน
ครับ
เขียนเองแม่นบ่ครับเนี่ยครับไอ้วุฒิ
ครับเขียนเองเพลง
เกินให้พี่ให้น้องเขาฟังได้บ่ครับหือยังหมกไว้ครับ
ก็ ปล่อยไปแล้วครับ
ปล่อยไปแล้ว
แต่ว่ายังบ่เฮ็ด
ยังบ่เฮ็ด MV
ยังบ่ แม่น
แต่ว่าปล่อยเพลงไปแล้วชื่อเพลงหยังครับไอ้วุฒิ
แค่มีเธอครับ
แค่มีเธอ
ครับ
นะครับ จากปลายปากกาเจ้าของเองพร้อม
ครับผม
ร้องเองพร้อมจากความรู้สึกในใจนะครับ โอ้ยพี่น้องครับเป็นกำลังใจให้นะครับ เพลงสุดท้ายนะครับ เพลงกั้นบ่อยู่นะครับ ซึ่งเป็นเพลงที่กำลังดังในช่วงนี้ครับเดี๋ยวสิให้วุฒิลองซึ้งๆกินใจฝากพี่ตอนน้องทางบ้านพร้อมครับ กั้นบ่อยู่ครับ
แต่มันกลั้นบ่อยู่แล้วใจเก็บมันไว้บ่ไหว แล้วเด้อใจหังมันพังเพเจ็บก็พอถึกเท นี่บ่นอเขาว่าแต่มันกลั้นบ่อยู่แล้วน้ำตาน้ำใสใสมันไหลอาบหน้า เจ็บจนว่าซาแตกมุนเป็นคุยคือสิมุนอุยปุย หักแน่นอใจเอ่ย
สดๆนะครับอ่ะ
ครับ
นะครับเบาอีกก็ขอบคุณในวุฒิพร้อมเด้อนะครับก็สิได้ขอตัวกลับบ้านนะครับก็ถือว่าได้เสียงงามๆกลับพร้อมนะครับ
กำลังใจนะครับ
เดินทางต่ออีกประมาณ 200กว่ากิโลนะครับ อุดรธานีนะครับก็ไกลเติบนะครับ ต้องมื้อนี้ก็ถือว่าโอกาสดีคักๆครับ พี่น้องก็ได้ติดตามมาตั้งแต่ต้นนะครับ ตั้งแต่ผมไปทำงานกับอาจารย์ซีนโซนะครับ ไปซอยการใช้งานในการดำเนินการถ่ายนิทานกล่อมเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ตอนนี้ครับเบาเอกก็เลยมาหาแฟนคลับอยู่ที่อำเภอกมลาไสยนะครับ ก็เลยได้โอกาสเลยมากาฬสินธุ์มีโอกาสก็เลยจับ GPS มาเลยครับ เอ้าได้ข่าวว่าอาวุธกาฬสินธุ์ก็ว่ามาเฮ็ดร้านนะครับ หลังจากที่ติดตามในโซเชียลก็ว่าสิมากินลาบเป็ดนะครับ แต่ว่ามื้อนี้นะครับพลาดคือปิดร้านนะครับ แต่ว่าก็มีโอกาสดีๆได้เสียกลับขึ้นไปพร้อมนะครับ เอ้าสุดท้ายให้อาวุธฝากผลงานนะครับ แล้วก็ช่องของเจ้าของนะครับ ฝากเบอร์ในการติดต่ออีกเทื่อนึงครับพี่น้องครับ
ก็ฝากผลงานเพลงทำค่าย Johnny Music นะครับที่
ครับ
วาสนาใจพร้อมหัวใจแล้วก็
ครับ ครับผม
กันบ่อยู่ครับล่าสุดนะครับอยากฝาก
ครับ
เป็นกำลังใจนำนะครับ ทางค่าย Johnny Music นะครับ
ครับ
พี่ชายนะครับ
ครับ
นะ ที่กับ
เสือพร้อมบ่ครับ
<laughs>
<laughs> เสือ
เสื้อนะครับล่าสุดนะครับ
เสือเอา เสือล่าสุดนะครับ ล่าสุด
เฮ็ดมาเพิ่ง มาฮอดนะครับ
บ่าวเอกก็ได้ใส่แล้วนะครับ ในราคาตัวละ 300 บาทนะครับ โอ้เนื้อผ้าดีนะครับ พี่น้องครับ
ครับ
อุดหนุนให้วุฒเดอร์นะครับ กาทักทายได้ที่ Facebook วุธ กาฬสินธุ์ครับพี่น้องครับ วุธ กาฬสินธุ์พี่น้องก็ทักเข้าไปสั่งเสื้อได้ส่งไปฮอดบ้าน ในราคา 300 คือเก่าบ่ครับหรือว่า
ก็
คิดบวกค่าส่งบ่ครับ
ค่า ครับค่าส่งนิดหน่อย
ค่าส่งนำนิดหน่อยเนาะครับเนาะนะครับ แต่ว่าเสื้อถ้ามารับเองในราคา 300 บาท
ครับผม
นะครับ ขอบคุณพี่น้องแล้วก็เบ้าเอกก็ได้เสีย
ติดต่อทางเฟซแล้วก็เบอร์โทรนะครับ
ครับผมครับอ่ะนะครับสุดท้ายกับสีไทยในเฟรมนะครับ ขอบคุณพี่น้องสมองสบอนนะครับ ที่เข้ามาเบิ่งคลิปนี้นะครับเบ้าเอแล้วก็บ้าววุธ กาฬสินธุ์ขอบคุณหลาย ๆ ครับ ฝากติดตามทุกผลงานครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
ครับ